สวัสดีครับ มาพบกันอีกครั้งนะครับ ผมนายเฮดแมนนะครับ บน PDAMobiz Video Channel นั่นเองนะครับ เราพบกันกับรีวิวแบบสดๆกันทุกครั้งเลยนะครับ วันนี้ผมพา OPPO A เจ็ดสิบเจ็ด นะครับ ตัวล่าสุดที่เพิ่งออกมาเลยนะครับ ตัวนี้เป็นตัวรุ่นกลางๆ ราคาหมื่นต้นๆ ราคาหมื่นเก้าร้อยเก้าสิบ บาท ก็คือ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาทก็ได้นะครับ แล้วก็มีทอนสัก สิบ บาทนั่นเองนะครับ เป็นตัวล่าสุดที่ยังเน้นเรื่องของกล้องที่ สิบหก ล้านพิกเซล เป็น Beautiful Camera Beautify ก็อ่านว่า Beautify Camera นะครับ ก็คือเน้นกล้องด้านหน้านั่นเองนะครับ เรามาแกะวันนี้มาแกะกล่องแล้วดูตัวเครื่องกันนะครับ ว่าเป็นยังไงบ้าง ตัวสเปคนะครับ เห็นว่าจะเน้นกล้องด้านหน้าเนี่ยที่ สิบหก ล้านพิกเซลนะครับ แล้วก็ Sleek เป็น Metal Body ซึ่งจริงๆ OPPO ก็จะเป็นลักษณะของเอ่อ Metal Body มาในระยะหลังก็คือมีเป็น Metal Body มาตลอดเลยนะครับผมอันนี้ก็ไม่ได้เรียกว่าจริงๆหลายๆคนถ้าหากเป็นแฟน OPPO ก็หลังๆอาจจะแทบแยกไม่ออกนะครับว่ารุ่นไหนเป็นรุ่นไหนนะครับ เพราะว่าดีไซน์นี่ใกล้เคียงใกล้เคียงกันมากอาจจะมีปรับเรื่องของเอ่อดีไซน์บางอย่างนะที่ต่างกันนะครับ หน้าจอเป็น Full เอช ดี นะครับ แล้วก็มี RAM สี่ กิก แล้วก็ตัว Storage นะครับ หรือพื้นที่ภายใน สิบหก หกสิบสี่ กิก ก็ถือว่าเป็นรุ่นที่ครบเครื่องนะครับ สี่ กิก นี่ถือว่าจริงๆ เมื่อจริงๆ ไม่นานนี้เองนะก็ยังเป็นเขาเรียกว่าเป็น flagship อยู่เลยนะครับ แต่แต่ตอนนี้ปีนี้ขยับขยับเป็น หก กิก แล้วแหละ สี่ กิก ก็เลยมาเป็นรุ่นกลางนะครับ ซึ่งต้องบอกว่าการใช้งานเนี่ยคุ้มค่ามากแล้วนะครับเอ่อตัวที่สำคัญก็คือตัว สี่ จี นะครับ ตัวเครือข่ายล้อรองรับนะครับ ทั้งหมดเลย จี เอส เอ็ม แปดร้อยห้าสิบ เก้าร้อย หนึ่งพัน แปดพันเก้า นะครับ ดับเบิลยู ซี ดี เอ็ม เอ หรือ สาม จี คือ แปดร้อยห้าสิบ เก้าร้อย หนึ่งพันเก้าร้อย สองพันหนึ่ง รองรับทุกคลื่นนะครับ เอฟ ดี ดี แอล ที อี นะครับ ทุกคลื่นเช่นกัน แล้วก็มี ที ดี แอล ที อี ด้วยนะครับ เรียกว่ารองรับทั้งหมดเลย น่าจะรองรับของคลื่น ดี แท็ก ด้วยแหมนี่น่าจะเป็นรุ่นแรกๆเลยนะครับ ที่แบบเพิ่งออกมาสดๆ แล้วก็รองรับคลื่นตัว สองพันสาม ด้วย ทั้งนี้ก็คงต้องลองกันเพราะว่าจริงๆ ดี แท็ก ก็ยังไม่ได้เปิดจำหน่ายอย่างเป็นทางการนะ วันนี้ก็มาแกะกล่องให้ชมกันแล้วกันนะปึ๊บปึ๊บ เดี๋ยว เดี๋ยว อ่า ได้ละ ตัวกล่องก็จะเป็นลักษณะสีขาวนะครับ ตามสไตล์ของ OPPO นั่นเองนะครับ แล้วก็คือเป็นลักษณะกล่องสวมนะครับ และด้านในก็จะเป็นกล่องขาวเลยล่ะ อ่า ลักษณะนี้นะครับ กล่องสีขาว มีระบุรุ่นไหม ก็ไม่ได้มีนะ ก็คือเขียนด้านข้าง ด้านบนว่าเป็น OPPO ด้านหลังก็ไม่ได้มีอะไร เป็นสีขาวหมดเลย ก็แกะกล่องเลยด้านในนะครับ ว่าเป็นยังไงบ้าง โอ้ สีนะครับที่เห็นก็คือจะสีเหมือนสีโรสโกเนาะ อ่า มาดูข้างในกล่องกันก่อนดีกว่านะครับ ว่ามีอะไรบ้างนะครับ ในกล่องของ OPPO นะครับ ก็จะมีตัว อะแดปเตอร์นะครับ แล้วก็จะมีสายชาร์จที่เป็นยังเป็น micro ยู เอส บี อยู่ปกตินะครับ แล้วก็หูฟังที่เป็นไม่ใช่ in ear in ear ไหม ปกตินะครับ มาตรฐานก็สามารถเป็นจริงเป็น small talk นะ สามารถล็อกสายได้นะครับ อ่า อาจจะไม่ได้แกะมาใช้นะ หูฟังก็แล้วแต่นะครับ ปกติก็ไม่ค่อยได้ฟังเพลงผ่านหูฟังสักเท่าไหร่ ปกติใช้บลูทูธนะครับ ก็ไม่ค่อยได้แกะมาใช้งานนะครับ ตัวอะแดปเตอร์นะครับ เอาพิเอาพูดที่ สอง แอมป์นะครับผม ห้าโวลต์ สอง แอมป์ ถ้าดูแล้วเหมือนกับรองรับ Quick Charge พอดียังไม่ได้ดูสเปคนะครับผม แล้วก็จะมีตัวเอ่ออะไรเนี่ย อ๋อ eject SIM หรือเข็มจิ้มซิมนั่นเองนะครับ ที่เป็นสไตล์ของ OPPO แล้วก็จะมีแน่นอนคู่มือแล้วก็เคสที่เป็น ที พี ยู นะครับ เคสแบบใส ถือว่าอันเนี้ยดีเลย เพราะว่ามี Protect เรียบร้อย จริงๆตัวเครื่องเนี่ยก็น่าจะติดตัวแผ่นกันรอยมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ต้องบอกว่าพร้อมใช้งานนะครับ นี่ครับตัวเครื่อง อ่า ไป ตัวเครื่องนะครับ ตัวแกะออกมาดู เอาแกะไงอะดึงมาไม่ได้ด้วย ชุบ อ่าได้ละ มีติดกันรอยเรียบร้อยนะครับ ตัวกระจกก็ยังเป็นกระจกโค้งที่เป็น สองจุดห้า ดี อยู่นะครับ อืม ตัวเครื่องก็บางใช้ได้เลยนะครับ จากสเปค เดี๋ยวต้องดูสเปคนิดนึง เพราะว่าหลังกล่องมีเน้นแค่เฉพาะ เอ่อ ตัวกล้อง แล้วก็ความละเอียดหน้าจอนิดนึงนะครับ ตัว ซี พี ยู นะครับ นี่เลย ซี พี ยู ยังเป็น Octa Core นะครับ ก็ถือว่าเป็นตัวที่ค่อนข้างดีเลยทีเดียวนะครับ Octa Core คือสเปคสมัยนี้คืออาจจะเขาเรียกว่า บอกเลยว่ามันรองรับการใช้งานทั้งหมดอยู่แล้ว ซึ่ง อย่าง OPPO เองนะครับ ก็จะมาพร้อมกับตัว Color โอ เอส ด้วยนะครับ ก็จะมีครอบ Android อยู่แล้วอ่า เดี๋ยวขออนุญาตซูมเข้าไปที่ตัว เครื่องหน่อยในกัน ด้านบนนะครับ จะเห็นว่าคือความบางเนี่ยผมก็ไม่แน่ใจว่ามันกี่มิลนะครับ อาจจะสักเจ็ดจุดกว่านะครับ หรือไม่ก็หกจุดกว่าประมาณนี้นะครับ ด้านบนมีตัวไมค์นะครับ อืม ไมค์นะ ด้านข้าง ก็จะเป็นตัวของ ช่องใส่ซิม แล้วก็ปุ่มปุ่มปิดเปิดเครื่องนะครับ ก็กด แน่นหนาดีนะ ไล่ไปนะครับ อีกด้านหนึ่งนะครับ ก็จะเป็น ช่องเสียบหูฟังไมค์แล้วก็ตัว พอร์ต Micro ยู เอส บี นะครับ รวมถึง ลำโพงนะครับ ก็เห็นว่าสังเกตว่าบางรุ่นเนี่ย บางรุ่นเนี่ยหรือบางค่ายก็อาจจะมีลำโพงเขาเรียกว่าคล้ายๆลำโพงคือเจาะรูไว้สองด้าน ก็ทำให้บางทีบางคนก็นึกว่าเป็นลำโพงสองด้านนะจริงๆก็เป็นลำโพงด้านหนึ่งแล้วก็ไมค์ด้านหนึ่งนะครับ อีกด้านข้างอีกด้านหนึ่งนะครับ ก็จะเป็น ตัว ปุ่ม เร่งลดเสียงนะครับ แล้วก็ด้านหลังที่จะเป็นกล้องแล้วก็จะมีแฟลชในตัว ตัวข้อดีของ OPPO นะครับก็คือจะเป็นซิมนะครับเวลาเราใส่ซิมเนี่ยจะใส่ได้ทั้งสองซิมเลย แล้วก็ใส่ Memory Card เพิ่มได้นะครับ พร้อมๆกัน อันนี้ถือว่าเป็นข้อดีที่ หลายๆแบรนด์ไม่มีนะครับ เพราะว่า ก็เป็นส่วนสำคัญเหมือนกัน เพราะว่าจริงๆปัจจุบันเราใส่เรามีอย่างน้อยก็สองเบอร์อยู่แล้วล่ะ เชื่อว่าอย่างนั้นนะครับโดยส่วนใหญ่ ดังนั้นการที่เราจะใช้ตัว ซิมนะครับ ก็ ต้องให้ความสำคัญกับมันเหมือนกัน ต้องใส่สองเบอร์ไว้ง่าย เพราะงั้นเราจะใส่ Memory Card เพิ่มได้ ด้วยไหม บางทีก็ใส่ไม่ได้ก็ลำบาก เพราะว่าบางที หกสิบสี่ กิกเนี่ย ปัจจุบันบางทีอาจจะไม่พอซะด้วยซ้ำ เพราะว่าถ่ายวิดีโอนะครับ Full เอช ดี เนี่ยถ่ายไปเดี๋ยวนี้เราถ่ายวิดีโอกันเยอะด้วย ก็เต็มแล้วนะครับ ตัวกล้องขนาด สิบหก ล้านนะครับ เดี๋ยว <coughs> ไปดูเปิดเครื่องกันหน่อยแล้วกัน ปึ๊บ นะเดี๋ยวลองดูนะครับว่าเขา บูตเร็วแค่ไหนนะครับ ปึ๊บ อันนี้แบบเปิดสดๆเลยนะครับ ดึงๆ จริงๆก็ไม่ได้ช้าอะไรนะ ไวมาก เอ่อ Region Option ด้วยอ่ะ เวียดนาม ไทยแลนด์ skip ไปก่อน Fingerprint นะครับ ก็อยู่ด้านหน้านะครับ Welcome OPPO ครับ ปึ๊บ ขออนุญาต แกะตัวซิมหน่อยดีกว่า ดูถาดซิมนะครับ ปึ๊บ ว้าย มีซิมอยู่แล้วด้วย ไม่ใช่ OPPO ไม่ได้แถมซิมนะครับ แต่ว่าเขาเป็นเหมือนเป็น mock up ซิมแปะเอาไว้นะครับ ลักษณะนี้ อ่า มัน mock up ซิมแบบนี้นะครับ แปะเอาไว้ หล่นไปเลยอันหนึ่ง นะฮะ โอเค ก็ประมาณนี้ ตัวหน้าจอเป็น Full เอช ดี นะครับ ห้าจุดห้า นิ้ว เป็น Capacitive เนาะ มี Fingerprint อะไรพร้อมนะครับ มีตัวเซ็นเซอร์รับแสงด้วยนะครับ ตัว ซี พี ยู นะครับ ที่เป็น Octa-core เนี่ย ความเร็วที่ หนึ่งจุดห้า กิกนะครับ ตัว Micro เอส ดี เนี่ยใส่ได้สูงสุดคือ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิก อันนี้เรายังไม่ได้ใส่ตัว Get Start อื่นๆนะครับ กล้องด้านหลัง สิบสาม ล้าน เอฟ สองจุดสอง นะครับ ส่วนกล้องด้านหน้าก็คือ สิบหก ล้านนะครับ ที่เน้นตัวเซลฟี่นะครับ รวมถึงตัวดีไซน์กำลังหาอยู่ว่ามัน เอ่อ ความละเอียดเท่าไหร่ อ่ะ ไม่มี อ่ะ แบต แน่นอนว่าแบตเนี่ย สามพันสองร้อย มิลลิแอมป์นะครับ ถือว่าถามว่าใหญ่ไหมก็อาจจะไม่ได้ใหญ่มากเท่าไหร่ แต่ว่าก็ถือว่าก็ไม่น้อยเหมือนกันครับ ผมเข้ามาดูใน setting หน่อยดีกว่า ตัว setting นะครับ เข้าไปดูที่ เอ่อ system update about phone นี่ก็จะมีบอกตัวรายละเอียดอยู่นะครับ ตัว ROM นะครับ เหลือใช้งานอยู่ที่ ห้าสิบเอ็ดจุดห้า กิกนะครับ ห้าสิบเอ็ดจุดห้า กิกก็จาก หกสิบสี่ กิกที่เหลือก็จะเป็นพวก โอ เอส ต่างๆของเขานั่นเองนะครับผม อ่าเหลือที่ประมาณนี้นะครับ ถือว่าก็ น่าจะพอใช้แหละ อย่างที่บอกว่าไม่พอใช้ก็สามารถใส่ตัวเอ่อ micro เอส ดี เพิ่มได้นะครับ ตัว Security Patch นะครับ เป็นตัว ก็ถือว่าใหม่นะครับ ห้า มีนานะครับ ก็แหลกไปไม่กี่เดือนเท่านั้นเอง ก็ถือว่าค่อนข้างใหม่เหมือนกันนะครับ ColorOS เวอร์ชันสามนะครับ จุดศูนย์จุดศูนย์ ไอ บนเบส Android หกจุดศูนย์ นะครับ ตัวนี้ มี OCloud มีอื่นๆ จริงๆตัว Display เนี่ยสามารถที่จะเมนูนะครับ เดี๋ยวมันเปลี่ยน เปลี่ยนตัว เมนูภาษาไทยก็ได้ถ้าหากใครไม่ค่อยถนัดภาษาอังกฤษนะครับ สามารถเปลี่ยนเมนูไทยได้ Language อยู่ไหนล่ะ Addition นะครับ อาจจะอยู่ตรงนี้อ่านี่ and Input นะครับ ก็ไปเปลี่ยนภาษาเป็นภาษาไทย นอกจากแกะกล่องแล้วเราก็มา Setting กันด้วยนะครับ หน่วยความจำยังมีอยู่เท่านี้นะครับ อ๋อ ขอโทษที เอาออกมาหน่อย จะได้เห็น ตัวโหมดต่างๆนะครับ ก็จะประมาณนี้เลยนะครับ การแจ้งเตือนแถบสถานะก็จะมีเปอร์เซ็นต์แบตเตอรี่ พวกนี้ของ OPPO เขาจะเป็นเขาเรียกว่า แสดงคือเวลาเครือข่ายนะครับ ไม่ต้องไปดาวน์โหลดแอปมาให้เสียเวลา มีชื่อผู้ใช้บริการ ถ้าเราใส่ซิมก็จะมีขึ้นมาด้วยนะครับ ไฟแจ้งเตือนกระพริบล็อกหน้าจอต่างๆ มีอะไรน่าสนใจบ้าง อ่า จอความสว่างนะครับ มีเรื่องของป้องกันสายตา ด้วยนะครับ ต่ำ กลาง แล้วก็สูงก็คือจะเป็นแสงที่บนหน้าจอนั่นเองนะครับ หากใช้เวลา ในที่มืดๆอย่างเงี้ยครับ ก็จะอาจจะสะดวก ก็เรียกว่ารักษาสายตาสมสายตานะครับ ที่จอไปแล้วใช่ไหมอ่า จอไปแล้ว มีพวก wallpaper สามารถดาวน์โหลดได้เอออันนี้มีให้เล่นด้วยนะครับ เสียงและการสั่นสะเทือน ก็จะมีเรื่องของการเทคโนโลยีเนี่ย Real Sound Original Sound นะครับ นี้อาจจะต้อง มี เป็นระบบเสียงของ OPPO นะครับ ที่ จะได้ใช้งานก็ต่อเมื่อต้องใส่หูฟังนั่นเองนะพอเสียบหูฟังปุ๊บก็สามารถที่ปรับ Equalizer ต่างๆได้นะครับ แล้วก็จะมี Real เอช ดี Sound นะครับ ระบบเสียงเดี๋ยวนี้ก็ต้องบอกว่าก็สำคัญนะ เพราะว่าพวกมีเดียต่างๆนะ พวกเพลงเนี่ยก็จะมีเรื่องของตัวเพลงที่เป็น เอช ดี ด้วยนะครับ ถ้า ใส่หูฟังแล้วมันก็จะโอเคขึ้นมากเลยทีเดียว โอเค มีการสร้างลายนิ้วมือและรหัสผ่านนะครับ จริงๆ OPPO ก็ใช้การสแกนลายนิ้วมือเข้าใช้งานได้แป๊บเดียวเองนะครับ สามารถ <coughs> เข้ารหัสแอปได้นะปลดล็อกตัวเครื่องได้ แล้วก็มีเก็บไฟล์ที่เป็นนิรภัยได้ก็คือ ป้องกันไฟล์นะครับ การใช้ท่าทางลักษณะเคลื่อนไหวก็จะเป็น เวลาหน้าจอปิดอยู่นะครับ ก็สามารถที่จะกดแตะสองครั้งเพื่อปิดเปิดหน้าจอได้นะครับ แล้วก็วาดตัว O วาดตัว V ตัวนี้เป็นแบบเบสิกมากนะครับ แล้วก็เพิ่ม เพิ่มท่าทางเองได้นะครับ ว่าวาดจะวาดอะไรบนหน้าจอนะครับ เวลาหน้าจอปิดอยู่อันนี้น่าจะเป็นฟีเจอร์ เก่าละ มีการใช้ สาม นิ้วจับภาพเวลา อันนี้อาจจะต้อง เวลาเขาเรียกว่าเล่นเกมหรือว่าอะไรที่มันต้องใช้มากกว่า สาม นิ้วนะครับ มากกว่า สอง นิ้วเนี่ยก็อาจจะต้องมาปิดฟีเจอร์นี้เพราะไม่อย่างนั้นก็อาจจะเขาเรียกว่า อาจจะไปโดน ทำให้การ เป็นการจับภาพนะว่าเล่นเกมอื่นๆที่มากกว่าใช้มากกว่า สอง นิ้วนะครับผม แล้วก็เปิดโหมดการมือเดียวได้ด้วยเออ เขาบอกว่าให้ลากนิ้วจากมุมซ้ายหรือมุมขวาเข้าหาตรงกลางนะครับ ก็จะเป็นการใช้โหมดมือเดียว มุมซ้ายล่างหรือมุมขวาล่างเข้าหาบนตรงกลางอ่าอย่างนี้นะครับ ก็จะเป็นการใช้โหมด ออกก็คือใช้ดัน ตัว ปุ่มนะครับ ขยายออก เพราะเนื่องจากหน้าจอ ห้าจุดห้า นิ้วนั่นเองนะครับ การป้องกันสัมผัสโดยไม่ตั้งใจก็มีอ่าอัจฉริยะ นี้น่าจะเป็นเบสิกเหมือนกันนะครับ รับสายอัตโนมัติ เปลี่ยนลำโพงพลิกโทรศัพท์เมื่อรับสายเข้าเมื่อมีสายเข้านะครับ การเคลื่อนไหวแอปทำงานแบตเตอรี่นะครับ มีโหมดใช้กำลังไฟต่ำ ปึ๊บพรึบมีอะไรน่าสนใจอีก O Cloud นะครับ อย่าลืม sign in OPPO ด้วยก็จะได้ ตัว Cloud ของ OPPO ใช้งานได้ฟรีนะครับ การจัดการแอปคำแนะนำ ตึ๊บตึ๊บตึ๊บ หมดแล้ว ก็น่าจะประมาณนี้ครับ ตัวฟีเจอร์ต่างๆ ที่เหลือผมว่าน่าจะเป็นเรื่องในเรื่องกล้อง เพราะว่าฟีเจอร์เนี่ยก็คงใกล้เคียงกันสำหรับหลายๆรุ่นไม่ว่าจะเป็น อาร์ เก้า เอส อาร์ เก้า เอส Plus นะครับ แล้วก็ถึงถึงตัว A Series ด้วยอาจจะมีแตกต่างนิดหน่อยนะครับ อาจจะเป็นเรื่องของตัวกล้องนั่นเองนะครับ กล้องเนี่ยเพิ่งเข้าใช้งานดู เป็นไงบ้างนะครับ มี วิดีโอแบบร่นเวลาวิดีโอรูปถ่าย แน่นอนว่าสวยงามแล้วก็พาโนรามานะครับ ก็จะมีประมาณนี้รูปถ่ายปกติ มีการปรับด้านบนได้ด้วยนะครับจะเห็นว่า มีปกติแตะเสียงเปิดตั้งเวลาได้นะครับ เป็นมาตรฐานสี่เหลี่ยมหรือเต็มจอก็ได้ เปิดโหมด เอช ดี อาร์ ได้ แล้วก็จะมีฟีเจอร์นะครับ มี Ultra เอช ดี ตัวกรองสีที่สวยงาม กิฟต์ แล้วก็รับแสงสองครั้ง และโหมดผู้เชี่ยวชาญนะครับ ก็แตกจุดแตกต่างกันก็อยู่ที่ตัวโหมดนี่แหละนะครับสำหรับ OPPO อ่า ประมาณนี้ ลองถ่ายดูนิดนึงแล้วกัน กดนี่ครับ อ้าว นี่ด้านหน้านี่นะ เอ่อ ด้านหน้ามันจะมีโหมดอะไรให้เล่นนะครับ มีปกติตัวกรองที่สวยงาม กิฟต์ แล้วก็รับแสงสองครั้งนะครับ ก็ถือว่ามีการรับแสงสองครั้งด้วย ต้องถ่ายดูอีกทีหนึ่ง นี่โหมดด้านหน้า อืม มีวิดีโอ เอ่อ แล้วก็จะมีอะไรอีกล่ะ ถ่ายสิ จะลองถ่ายนี่ อ่า ชัตเตอร์ก็ถือว่าเร็วนะครับ แล้วก็ถ้าดูลักษณะนี้ก็ถือว่าโอเค เนื่องจากแสงเยอะเนาะ แต่ก็อาจจะมี noise นะครับ อยู่พอสมควรเหมือนกัน อ่า ก็คงเป็นการทดสอบแบบเร็วๆนะครับ แกะกล่องแล้วก็ทดสอบเอ่อการใช้งานนะครับ ตัวแอปก็มีให้มาค่อนข้างครบ ไม่มีแอป Drawer ก็สามารถสร้างตัวโฟลเดอร์ได้นะครับ สังคมปกติก็จะมีบอกให้ฟึบน่าจะประมาณนี้ครับคร่าวๆแล้วมีฟีเจอร์อะไรใหม่ๆเดี๋ยวคงมาแนะนำกันอีกแล้วกันนะครับ วันนี้ก็ขอบคุณมากนะครับที่ติดตามชมนะครับ การแกะกล่องแล้วก็แนะนำให้รู้จักกับตัว OPPO A J สิบเจ็ด ตัวนี้นะครับ กล้องหน้าจริงๆแล้วมันต้องเน้นกล้องหน้านะครับ เดี๋ยวค่อยมาไล่ดูกันละกันว่ามันแจ่มแค่ไหนนะครับ วันนี้ขอบคุณมากที่ติดตามชมนะครับผม สวัสดีครับ